สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นรถขายผลไม้พร้อมทาน ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะของยุ้ยหงครับเพื่อนครับ พาเพื่อนๆมาชมกันครับ สับปะรดแตงโม มะละกอ ฝรั่งเนาะครับเนาะฝรั่งแช่บ๊วย แอปเปิลแก้วมังกรมะม่วง มื้อนี้จะมาทำพุทราบ๊วยให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันครับ ฝรั่งบ๊วยมะม่วงบ๊วยก็เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้จะมาทำพุทราครับเพื่อนครับ พุทราบ๊วย กะใส่น้ำปรุงรส ที่ยุ้ยหงเฮ็ดเองละครับน้ำปรุงรสแช่บ๊วยยุ้ยหงเนาะครับเนาะให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่ก็พร้อมออกขายครับเพื่อนครับ ก็ใช้เวลา จัดเลี้ยงล่างผลไม้ปอกผลไม้ก็โดนเติบอยู่นะครับเนาะ ครับ สามารถที่จะเอาไปทำบ๊วยได้เหมือนกันเนาะครับเนาะ ก็มีเป็นบางฤดูครับเพื่อนครับบ่ได้มีตลอดเนาะครับเนาะพุทราพันธุ์นี้ ครับ สับให้เพื่อนได้เบิ่งกันก่อน ครับ รสชาติก็จะหวานเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเราเอาไป เขย่าบ๊วยแฮ่งสิอร่อยกว่าเดิมเนาะครับ อร่อยกว่าเก่า ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นพุทราที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะพร้อมที่จะไปเขย่าบ๊วยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมาเขย่าให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ น้ำปรุงรส แช่บ๊วยยุ้ยหง ครับพุทราที่เราปอกไว้ครับเพื่อนครับ ใส่เข้าไปเลย ครับเพื่อนๆครับ พุทราเนาะครับเนาะ สำเร็จครับเพื่อนครับ บ่ว่าสิเป็นฝรั่งมะม่วงเนาะครับเนาะแล้วก็พุทราก็สามารถที่จะทำได้เนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะคลิปของยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาครับเพื่อนครับ จากนั้นก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของยุ้ยหงเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ยุ้ยหงก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ